สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับสาวน้อยตอน 7 โมง โอ้ย ตอน 6 โมงกว่าๆ เกือบ 7 โมง เบิ่งพุ้น ยุงกัดหน้าผาก อยู่ในป่าม่วงพี่น้อง เป็นหยังคือมาอยู่ในป่าม่วง มาเลาะเบิ่งเห็ดปวก เขาว่าเห็ดปวกออก ก็เลยมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกนะคะ วันนี้นะคะ ฝนตกตั้งแต่ตี 5 กว่าๆ นะคะ ตอนนี้ก็เซาตกแล้วนะคะพี่น้อง แต่ก็ยังมีหมอกอยู่แล้ว หนึ่ง ก็ยังมีหมอกอยู่ สอง ก็ยังจื้นจื้อเยอะแยะ น้ำหมอกในใบไม้ก็ยังจับอยู่นะคะ พี่น้องผู้ใดที่ว่าไปหาเห็ดปวกแล้วก็ไปเก็บเห็ดปวกให้ระวังเด้อจ้ะ ระวังตีนเปื่อย มือเปื่อย ระวัง ระวังเบิดซุอย่างซุแนวพี่น้อง เพราะว่ามันจื้นจั่งซี้ ระวังเหยียบหนงเหยียบหนาม ระวังขี้เข็บแมงงอดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันจื้นอยู่จั่งซี้แม่นบ่ ขี้เข็บแมงงอดมันหลายแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นซ่อนอยู่ในใต้ใบไม้ พี่น้องเฮาที่ว่าไปเก็บเห็ดปวกนะคะ ที่ว่าไปเก็บเห็ดปวกหรือเห็ดโคนนะคะ ถ้าแม่นเคลียร์นั่นเป็นไปได้ให้เอาเสียมเด้อพี่น้อง เอาเสียมเอาไม้เคลียร์ อย่าเอามือเคลียร์ อย่าเอามือจิ้มเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องเอามือเคลียร์หรือเอา มันสิพ้องูเงี้ยวเกี้ยวกระบอม ขี้เข็บแมงงอดสิตอดนะคะทุกคน หนูก็เลยบอกให้ทุกคนว่า เอามืออันหาไม้เคลียร์ก็ได้ หาบักกะเสียมเฮาเคลียร์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังคือว่าให้หาเสียมหาหยังเฮาเคลียร์พี่น้อง งูจึงบ่ตอด ขี้เข็บจึงบ่ตอด ระวังโตเจ้าของนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วพี่น้องตอนนี้เฮาคือไม่ได้ไปหาเก็บเห็ดตอนกลางวันนะคะ พากันใส่หม้อแบตไปไต่ แล้วก็ไต่หาเก็บเห็ดยามกลางคืนนะคะ ระวังเหยียบงูเหยียบเงี้ยว อันนี้สาวน้อยก็ฝากแน่ เหยียบขวด เหยียบหนาม เหยียบอิหยัง เดี๋ยวจะเป็นบาดพยัก หน้านี่ ถ้าทุกคนเป็นหยังมานะคะ มันนานเซา เป็นหยังคือว่ามันนานเซาพี่น้องนะคะ มันเป็นอากาศเย็น แล้วก็มันแฮ่งเป็นน้ำแม่นบ่ พูดพี่น้องก็สิย่างผ่าน้ำแน่ ก็สิเปื่อยออก เปื่อยออก มันก็สิบ่เซา สาวน้อยก็เลยมาฝากพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะ มาฝากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ห้ามถิ่มสุขภาพเจ้าของเป็นเด็ดขาดนะคะ แม้ตัวเองจะมีกินหรือไม่มีกิน หรือมีพอใช้หรือบ่มีพอใช้ก็ซ่าง อย่าถิ่มสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเราเป็นอะไรไป ครอบครัวเราจะอยู่กับใคร พี่ลูกหลานเฮาสิอยู่กับไผนะคะ เฮาต้องเอาโตเฮาให้มันรอด แล้วก็เบิ่งเฮานะคะ เป็นตัวอย่างให้สำหรับผู้เพิ่นอยู่ข้างหลังเฮาแม่นบ่พี่น้อง ถ้าเพิ่นอยู่ข้างหลังเฮาเพิ่นก็สิว่า เออ เพิ่นเบิ่งโตดี เฮาก็เบิ่งโตเฮาดีแม่นบ่ เราต้องเป็นประโยชน์ให้กับเด็กนะคะ บ่แม่นว่าสิให้เด็กเป็นประโยชน์กับเฮานะคะ ก็เหมือนคืออย่างผู้ใหญ่เฮานะคะ ถ้าทำให้เด็กนับถือ เด็กมันก็นับถือ ถ้าทำไม่ให้เด็กมันนับถือ มันก็ไม่นับถือนะคะ สาวน้อยก็ฝากไว้นำแน่ค่ะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด สุขภาพเฮาจั่งสิแข็งแรง เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ ร่างกายเฮาจั่งสิแข็งแรงนะคะ ก็ฮู้อยู่ ถ้าสิมาระวังร่างกายเจ้าของอยู่นี่ บ่ได้อยากบ่ได้กิน มันแม่นอยู่ค่ะ อันตัวที่ว่าไม่ได้อยากไม่ได้กินมันก็ใช่อยู่ มันก็แม่นอยู่นะคะทุกคน แต่เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเด้อ บัดคาเฮาเป็นหยังไป เฮาคิดพ้อผู้อยู่เทิงหลังเฮาแน่นะคะ ผู้อยู่เทิงหลังเฮาคือไผ หนึ่ง ถ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คนมีครอบมีครัวแล้วนะคะ คิดฮอดเมียเฮาสิอยู่นำไผ ลูกเฮาสิอยู่นำไผนะคะ ถ้าคนไหนที่ยังไม่มีครอบมีครัวกะ แม่เฮาสิเฮ็ดจั่งใด แม่เฮาสิคิดจั่งใดนะคะ สาวน้อยฝากเพียงส่ำนี้ในคลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าวันเสาร์ ฝากเพียงส่ำนี้เด้อจ้า บ๊ายบาย